สวัสดีค่ะ ชื่อมณีพรรณนะคะ ไอ อี ที เอฟ สี่ ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเป็น Freelance Consultant ทางด้าน Supply Chain กับ Manufacturing อยู่นะคะ ก็ไม่ได้สังกัดหน่วยงานใดเป็นพิเศษ ทำในแง่ของการปรึกษาเนี่ยอยู่ สอง ประเทศก็คืออยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ตอนนี้กำลังดู business อยู่ที่อยู่ที่แคนาดาด้วยค่ะ มาเป็น Freelance อยู่ได้ประมาณปีนิดๆค่ะ ประมาณปีกว่าค่ะ
อ๋อ
แต่ก่อนหน้านี้ในส่วนของแบบที่เป็นทำงานประจำทั้งหมดตั้งแต่จบเนาะก็ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบห้ายี่สิบหก ปี
จากประสบการณ์ที่เราทำมาเนี่ยค่ะวิชาไหนที่นำไปได้ใช้จริง
ค่ะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าจบออกไปแล้วอะเราจะได้ทำงานที่ไหน แล้วเราจะได้ใช้วิชาไหนเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่จะมีให้กับน้องๆรุ่นใหม่ก็คือทำให้ดีที่สุดในชีวิตการเรียน แล้วก็พยายามที่จะหาความรู้นอกตำราเรียนให้ได้มากที่สุด
พี่พรรณมี inspiration ในการที่แบบว่าทำงานยังไงบ้างคะ
ค่ะ สำหรับพี่อะค่ะ พี่เป็นคนที่สนุกกับการที่ได้ทำงานกับคนหลากหลาย จิตใจสำคัญที่สุดนอกเหนือจากหาตัวเองให้เจอก่อนแล้วว่าตัวเองพร้อมไหมที่จะก้าวออกจาก Comfort Zone ของตัวเองออกมาสำหรับน้องๆที่สนใจจะมาทำงานต่างประเทศแล้วกันเนาะอย่างแรกอะค่ะ ภาษาเอ่อต้องบอกว่ามันเลี่ยงไม่ได้ มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ เรื่องที่สองสำหรับน้องๆที่จะมาทำงานต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าประเทศไหนก็ลองดูว่าไลฟ์สไตล์ personal lifestyle เราเนี่ยเราชอบไลฟ์สไตล์ของประเทศนั้นไหม คือพอมาใช้ชีวิตประจำวันมันไม่เหมือนเที่ยว มันปฏิเสธไม่ได้ว่าการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมันมีผลกับชีวิตการทำงานมันต้องไปคู่กัน ก็ต้องศึกษาหาความรู้ถามตัวเราเองว่าเราเราจะมีความสุขไหมที่จะอยู่ทำการบ้านเยอะๆนะคะ